ノーゲームノーライフ。さあ、ゲームを始めよう。
โยโลกับสวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับผมอยู่ผมไทยแลนด์เฮดวันนี้เราจะไป cast เกมที่มีชื่อว่า Roblox ใน map ของ Survival The The อะไรไม่รู้อะ The Survival เออใช่ Survival The Night นะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็เกมกำลังใกล้จะเริ่มแล้ว ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ เอาค้อนด้วยนะ เดี๋ยวผมนั้นก็ขอเล่นตานี้ให้ชมดูกันแล้วกันว่าเกมแนวไงนะฮะ โอเค ไปเลยดีกว่านะฮะ โอเค ซึ่งด่านผมขอพูดเกริ่นไว้ก่อนนะ ค้อนเกมนี้นะท่านผู้ชมก็จะสามารถ เอ่อเอาไว้บล็อก เสียงเกมดูเหมือนจะดังไป ลดหน่อยละกัน ถึงแม้เสียงเกมนี้จะจำเป็นก็เถอะ คือ ถ้าเรามีค้อนนะเราสามารถบล็อกประตูนะฮะ คือมันเป็นกำแพงนั่นแหละนะฮะ เอาง่ายๆมันเป็นกำแพงนั่นแหละนะสำหรับคนที่อยากจะเอามาลองใช้ก็ ลองใช้เลยนะท่านผู้ชมมันก็ค่อนข้างดีเหมือนกัน อ่ะอันนี้ผม ปกติผมไม่ค่อยใช้กุญแจนะ แต่ไหนก็เผลอถือมาแล้วในด่านนี้ก็ด่านนี้มันไม่จำเป็นอะเรื่องการใช้กุญแจอะนะฮะ ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมเหมือนเออ ไม่มันมันแบบไม่เหมือนอะเออคือมันก็แค่แบบให้เราเอาชีวิตรอดยันหกโมงเช้านะยังไม่มีโหมดอื่นเข้ามานะคุณผู้ชมต้องรอดูก่อนนะว่าเขาจะเพิ่มโหมดอื่นเข้ามาหรือเปล่านะฮะ ซึ่งผมก็มาเล่นได้แค่เมื่อวานนะแต่ว่า เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนเอาค้อนเลยแล้วกันนะ ซึ่งในตัวผมณตอนนี้ก็ยังไม่มีค้อนนะท่านผู้ชม อยู่ใกล้มากนะฮะอยู่ใกล้มากนี่เสียงหัวใจไหมท่านผู้ชมนั่นแหละ เหมือนวิ่งอยู่ทาง มีเสียงคนยิงปืนเนี่ยนะฮะ ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ใจเย็น ขอโอกาสเพื่อนขอโอกาส ล็อกสิเฮ้ยโอเค ยื้อหน่อย อุ้ยเดินจุกไปเดินจุกเดินจุกเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย โอเคนะฮะ ซึ่งถ้าเราตายก็จะเป็นแบบนี้แหละ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาสอนเอาค้อนก่อนแล้วกันนะมา ไปเริ่มสอนเอาค้อนเลยดีกว่า เสียงเกมอย่างดัง โอเคนะฮะ ไป อย่างแรกนะท่านผู้ชมนะฮะท่านผู้ชมต้องมาไม่อย่าเรียกว่ามาเลยไม่ต้องมาก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนแล้วกันนะ ซึ่งมันจะมีเอ่อ เอ่อมันเรียกว่าอะไรอย่างนะครับท่านผู้ชมนะฮะมันจะเป็นหีบนะฮะซึ่งเราต้องเอากุญแจจากด่านแคมปิ้งนะฮะมาเปิดนั่นเองซึ่ง เดี๋ยวเราก็จะไปหาด่านแคมปิ้งด้วยนะ ภายในวันนี้อันนี้คือห้องอะไร ไม่เคยลงมาชั้นใต้ดินนะฮะ ซึ่งก็ผมยังไม่มีค้อนนะดูได้นะผมยังไม่มีค้อน ยังไม่มีค้อนนะอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำฮันบางตัวด้วยแล้วกันนะ ภายในวันนี้นะฮะ โอเค นะฮะเรากด spectator ไปก่อน โอเคฮะ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนเจอด่านแคมปิ้งเลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมตัดไปตอนเจอด่านแคมปิ้งเลยแล้วกันอาจจะให้มาดู gameplay บางส่วนด้วยนะท่านผู้ชม ที่ผมอัดอัดเอาไว้นะผมจะให้ดู gameplay บางส่วนว่าผมเจอด่านอะไรบ้างนะ โอเค ไปเลยดีกว่าฮะ เอาทำไมเป็นกูล่า โอเคโยโร่กับสิ่งที่ผมด้วยนะตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะฮะกว่าจะเจอด่านโอ้โหโคตรนานท่านผู้ชมหัวขนาดนั้นแหละ มามามา ทีแรกนะเราต้องไปหาบ้านก่อนบ้านก็น่าจะ ไปทางนี้แหละมั้ง ว่าผมตายฆาตกรก่อนแน่เลย ว่าใช่ผมน่าจะฆ่าตายฆาตกรก่อน โอเคแล้วผมอ่าถ้าท่านผู้ชมไม่ว่าบ้านใหญ่นะมันจะมีบ้านใหญ่สองหลังนะท่านผู้ชมอันนี้ผมเอาไปก่อนมันจะมีบ้านใหญ่สองหลังคือบ้านใหญ่ แบบเนี้ยนะครับผมมันจะมีบ้านใหญ่บนดินกับบนเขานะนี่ผมบอกไว้ก่อนให้ท่านผู้ชมเนี่ยเดินเข้ามาชั้นสองแล้วก็เปิดประตูแต่ท่านผู้ชมนั้นจะเจอกับกุญแจที่อยู่ตรงนี้นะ วางไม่ได้โอเคชิบหายแล้ว วางไม่ได้อีก โอเคฮะคือกว่าจะเจอผมใช้เวลาค่อนข้าง เป็นชั่วโมงแล้วด่านนี้ผมบอกไว้ก่อนเลย โอเคฮะคือท่านผู้ชมเนี่ยให้ท่านผู้ชมเดินมาหยิบกุญแจตรงนี้นะท่านผู้ชมก็จะ ได้กุญแจมาแหละฮะแล้วค่อยไปเปิดกล่องนะท่านผู้ชม มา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  โอ้ผมโคตรโคตรรอโคตรนานอ่ะกว่าจะเจอด่านเนี้ย เจอค่อนข้างยากว่ะ วางไม่ได้อีก แอบไปนี้ก็ไม่น่าไม่น่ารอดฮะบอกแค่นั้นแหละตัวผมมันดาบผมมันอย่างนั้นเกิด ฆาตกรน่าจะเห็น เอาไปตัดย่อที่ผมน่าจะตัดเฉพาะวางฉากออกให้เห็นบอกนั่นแหละ ไม่ใช่คำปรับใหม่นะฮะมันจะไม่เห็นนะ คือมันจะมีของบางใหญ่ของบางอย่างนะที่มันใหญ่กว่าตัวเราอะ ในเขาก็น่าจะอันนั้น ค้อนวีน ทำท่านี้ได้ตลอดได้ยาก เออทำไมตีโดนกู ไม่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 เอาสิไม่เอาสิไม่เอาสิไม่เอา ขอโทษขอโทษขอโทษแอบ sorry holy me เปิดประตูเถอะมึงไม่ต้อง เสียเวลาเปล่าไปแล้ว อืมไอ้เคียวทำลายประตูซะด้วย โอเคจุกไปจุกจุกจุก โอเค ไม่ไม่มีพุ่มไม้เหลือแล้วไม่ เราตายแน่เราตายแน่ พุ่มไม้มีแล้วไม่ พุ่มไม้ด้านหน้าทันปะวะ โอเค เดินจุกที่ นี่ เอือ โอเคนะฮะน่าจะเหลือผมเป็นคนรอดชนะใช่ไหมเอาไม่นะ จุกโอ้โหจุกสเต็ปจุกโอ้โหให้กุญแจเก็บกุญแจมาแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเนี่ยลงมาชั้นใต้ล่างเหมือนเดิม นะฮะ อ่า ท่านผู้ชมเนี่ยก็จะมาเปิดกล่องนี้อ่า พอเปิดกล่องนี้เสร็จท่านผู้ชมนั้นหยิบอ่าของที่อยู่ในกล่องมานะ หยิบดิ โอเคพอท่านผู้ชมหยิบของที่อยู่ในกล่องมาเสร็จแล้วท่านผู้ชมนั้นเดินไปที่ จะมีอ่า ที่จอดรถนะฮะ ของบ้านนะจะอยู่ตรงด้านข้างกับบ้านเลยแหละ ไอ้จริงเราต้องเปิดประตูไปทางด้านซ้ายนะท่านผู้ชมแต่แต่ ตามเกมเขาเปิดประตูทางด้านขวาก่อนแล้วค่อยเปิดทางด้านซ้ายนะ โอเค ตรงนี้ก็จะมีค้อนอยู่นะฮะ เก็บไปเลย นี่ฮะ โอเคนะซึ่งเราก็จะได้ค้อนมาอยู่ตรงนี้ผมไปรับมาแล้วนะ ที่จริงผมอัดไปตั้งแต่เมื่อวานนะแต่ว่าเมื่อวานผมไม่ว่างเลยก็รีบทำนะรีบทำลืมอัดนะฮะแล้วก็มาอัดวันนี้กว่าจะเจอด่านนี่ก็นานอยู่เหมือนกัน โอเคซึ่งค้อนก็ตามที่ท่านผู้ชมเห็นไปแหละที่ผมเอาไปใช้อันนั้นเป็น game pass นะท่านผู้ชมอันนี้คือ game pass มันเป็น game pass นะซึ่งจะเป็น game pass เป็น skin เนี่ย hammer นะราคาห้าสิบบาทนะฮะ สามารถอุดหนุนเกมนี้กันได้นะครับยังไงก็ต้องลง คือถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากให้ผม ทำอะไรเกมนี้ก็บอกได้นะครับ ซึ่งก็จะมีอีกหลายอย่างนะภายในเกมนี้ เช่นพวกตาเหรียญเกมอะไรพวกนี้นะผมก็จะมี อยากให้ผมสอนทำก็บอกได้นะฮะ โอเค งั้นก็ขอจบคลิปในการนะฮะอย่าลืมกด subscribe กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันฮะ โอเคคลิปนี้บ๊ายบายครับผม